สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ เก้า กับ สอง เจ็ด กับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด นะ สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด หรือ เก้า เจ็ด เจ็ด ก็ได้เด้อ หรือ เจ็ด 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 เก้า จับคู่ก็ เก้า สอง สอง เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์สองกับเจ็ดนี่มาเหมือนกันนะคะ ต่างกันก็สี่กับห้าเนาะ เก้ากับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด ห้า สาม สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด เก้า เด้อ จับคู่ก็สอง ห้า ห้า สอง สอง สี่ สี่ สอง สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางเด้อ จับคู่ซื้อด้วยกันนะนี่ สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ เลขมันมาแนวทางเดียวกันนะ ต่างกันสี่กับห้า เก้ากับศูนย์นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ